อันนี้แม่นด้านหน้าของห้าง Parkson เนาะด้านหลังเข้าไปมาเมื่อกี้นี่มีบูธขายอาหาร แล้วก็อยู่ที่ด้านหน้าของเวียงจันทน์เซ็นเตอร์ก็มีบูธขายอาหารคือกัน ตัวช่วงนี้เขาเจ้าแข่งกันเนาะ แข่งกันจัดงานเพื่อดึงดูดลูกค้า อันนี้คือสิแม่นถนนคูเวียง บรรยากาศ ในตอนบ่ายของวันเสาร์ อยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์ มื้อนี้รู้สึกว่าคนออกมาหลิ้นมาเที่ยวหลายขนาดเลย มื้อนี้เป็นมื้อวันเสาร์ คนมาหลิ้นมาเที่ยวหลายขนาดเลย มีงานเนาะอยู่ดีมีงาน อยู่นี่ก็เริ่มแล้วเนาะงานอยู่นี่ มีบูธขายอาหารแล้วก็มีวงดนตรีเสพพร้อมเนาะ รถมารถมา เวียงจันทน์ โอ้มีกระแลมพร้อมนี่ โอ้กระแลมอยู่นี่ ในเฮียงตำในเฮียง อันนี้เป็นร้านอาหารอยู่ ที่ห้าง Parkson สิกินวะ ไปเลือก อ๋อนี่เด้แม่นบ่นี่ บ่ได้ ขาวเด้อ จ้ะ กินดู
肯定不行啊，是不是？正常的，像我们这样的那没关系，呃，该办事的办事，这个什么那正常的。还有一个说跟那男的去，呃，我知道吧，那肯定不行。
นี่นี่
要说绝对不行。
ได้ละ กินแล้วไหม รถยัง นี่รถอะไรงามๆเลย อยู่ที่ด้านหลังของห้าง Parkson มี งานตลาดนัด มีการเปิดบูธขายอาหารนะ คำจังน้อยเนาะ ตอนนี้เขายังมาขายบ่หลาย บ่เคยมาวะ อ่าบอลข่อยมาถ่ายคลิปกับปาดบินเด้ เด้ไปเลาะซื้อมีหลายแนวนะ ไข่หมึกไข่หมึกทอด ข้าวปุ้นน้ำปลา
ไปกินตอนนี้เลยวะกินแล้วข้าวปุ้นน้ำปลา
เนี่ยกินแล้วก็นั่งเนี่ย มีได้เนี่ย เอาแล้วแหละ <laughs>
เอายัง เอาสิบห้าหรือสาว
เอาตัวใด
สิบห้า
เอาสิบห้าบ่
สิบห้า
อันนี้ขายอะไรมีกะทิบอก
อ่ามีกะทิด้วยไหมล่ะ
ข้าวปุ้นก็มีหรอ
ข้าวปุ้นก็มีข้าวปุ้นน้ำปลาข้าวปุ้นน้ำหมู
ขายอะไรข้าวปุ้น
สห้าค่ะ
เอาบ่จะบ่บ่
ไปเอาข้าวปุ้นน้ำปลา จะเอาตัวใด
เขาจะเอาข้าวปุ้น
มีมีข้าวปุ้นมีข้าวปุ้นหนังหมูน่ะนะ
เขาจะเอาข้าวปุ้นน้ำปลาเขาจะ
จะเอาหนังหมู
บ่อยากกิน
วะ
เอาข้าวปุ้นหนังหมูเอาซะ เอาคนละแบบบ่
เออเออข้าวปุ้นน้ำปลาหนึ่งข้าวปุ้นหนังหมูหนึ่ง อันนี้ หนึ่ง พอวะ
เอาอย่างนี้
ข้าวปุ้นน้ำปลาข้าวปุ้นหนังหมูแนวละแนวละ
อ่าแนวถ้วยเนาะ
เจ้า นั่งนั่งนี่ได้เลยบ่
ด้วยได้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 
ไปไปนะ
ไปไปนั่ง
มาแล้วจะพอจ่ายเงินสิ
ได้เลย
ได้เลย
โดย
อาจับไป
ไม่ทูเอานี่วะ
โดยไม่ทูกระบวงอยู่ข้างหน้าเลย
อ๋อเนี่ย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  นี่แต่ไม่ทู อยู่ในตุ้ย <laughs> อันนี้ในตุ้ยปะ <laughs> เลือกไว้ยัง เลือกบ้างวะ เลือกบ้างวะ โอ้ย ยืนเลยวะ <laughs> คือหูคว่ำแท้เนาะ <laughs> หูคว่ำแท้ <laughs>